เทมพัดอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แม็กสามสิบ แป๊บนะคุณเอ็มแต่งปืนแป๊บ
ได้ครับผมก็เสร็จ stream
เฮกสี่สิบกลิป นี่ก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับลูก้าเบนดีล่า
สวัสดีครับผม ใช่พี่ว่างไหมครับ
ดี ว่างครับมาเลยช่างทอม
อ่ะฮะ
<laughs>
อ๋อช่างทอมเหรอ
ช่างทอมมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ผมผม
เดี๋ยวแป๊บนึงผมแต่งปืนมาเอ้ยเรามีตัวดันแล้วอ่ะดันทุลัง <laughs> เดี๋ยวอีกคนนึงกำลังมา
<laughs>
ทำไมทำไมถึงกลับมาเล่นเลยครับไม่เข็ดเหรอครับ
<laughs>
เอ้ยผม พยายามจะเอานี่กล้องอินฟราเรด
อ๋อ
เดี๋ยวผมแทบเซตปืนแป๊บนึง ลูก้า
วิธีแต่งปืนของพี่นี่พี่เน้นแบบยังไงอะ damage หรือว่านิ่ง
ครับ มันผมผมแต่งไม่เหมือนกับอีกกับคุณเอ็มนะ แล้วแล้วแต่คุณเอ็มก็สายบวกเขาก็เอายกไว ถ้านิ่งถ้านิ่งคุณก็เอาเอ่อที่ค่าปืนมันอะไรนะ
ยกไว
accuracy อ่ะ accurate อ่ะนั่นแหละนิ่ง นิ่งแม่น ยกไวก็สองตัวล่างยกไววิ่งเร็วอ่ะเวลาจูเวลาสไลด์วิ่งยิงอย่างเงี้ยเออ สองตัวล่าง สองตัวบนก็คือไออันบนสุดก็คือ fire power ก็คือความแรงอ่ะ อันที่สองก็คือเออ accuracy อ่ะ accurate หรือ accurate นั่นแหละความแม่นยำความนิ่ง
Accuracy
แล้วแต่สไตล์ครับต้องลองแต่งดู
เล่นแนวไหนล่ะ
เออต้องถามว่า
จริงๆต้อง
ว่า
เราเล่น
ต้องต้องแต่งให้เข้ากับเรา
ผมชอบชาร์จจริงๆผมชอบชาร์จเข้าชาร์จอะไรแบบเนี้ย
การแบบไหนหรือบ้านเหรอ
งั้นต้องสไตล์เอ็มเลย
หรือบ้านป่ะ
ใกล้ๆอะระยะใกล้
อ๋อก็ จะเป็น
กลางๆหรือว่าใกล้อะพี่ที่ไม่ใช่ไกลอะ
มันก็จะเป็นในนี่ครับ อ่าปืนพก ปืน เอส เอ็ม จี แล้วก็ลูกซอง ถ้าถ้าจะเป็นสายรื้อบ้าน
ใช่พี่หรือบ้าน
รื้อบ้านทีนี้ ทีเนี้ยพอพอระยะมันใกล้แล้วยังไง damage มันได้อยู่แล้วก็เน้นเน้นลั่นไวมันจะได้แบบ damage มันจะได้ถี่ขึ้นแล้วก็แตกไว ประมาณนั้น
<laughs> ผมใช้เอเมสอยู่
อ๋ออันนั้นมันเอ
เอ
อาร์ นี่ เอ อาร์ ก็เป็นปืน
ผมผมหาเอส เอ็ม จี อยู่ผมว่าผมว่าเล่นอันนี้อยู่พี่ไอ้อะไรนะที่พี่บอกอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แอลซี
อาร์ เท็น ก็คู่กันก็โอเคนะเพราะว่า เอ อาร์ ก็จะได้ระยะกลางกับไกลไว้ ที่เหลือก็จะเป็นนี่แหละพวก movement เวลาเราวิ่งอ่ะเราสไลด์เรา กระโดดทำ B-hop ทำ Snake Eye หรือว่าแบบไหนอย่างเงี้ยมันจะมีท่าต่อสู้นะ ลองหาดูในโซเชียลต่างประเทศนะครับ มันจะบอกว่าเอ้ย วิธีการมันต้องยังไงบ้าง
เอาแล้วแต่งปืนเซตนี้เดี๋ยวลองดิ ผมเอา marksman ไปตัวหนึ่ง
แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดให้ผมสอนเดี๋ยวผม ส่งไอ้นี่ให้ไอ้ คิว อาร์ code ครับสี่พันห้าเดี๋ยวสอนตัวต่อตัวเลย หยอกหยอกหยอก
อะไรของมึงวะเนี่ย หาลูกค้าเฉยเลย
ดิวลับก็มา
ได้ ได้วะได้วะ สี่พันห้าด้วย อุ้ยบั๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดีแป๊บ เข้าไป test ปืนไม่ได้อ่ะ
เอ้ยน้องยังไม่ได้จอยเข้ามาเลย
ช่างทอมเข้ามายัง
อย่างนะยังไม่เห็นจอยเลย
ยังนะพี่
เราเคย add add friend กันยังวะ
พี่เชิญอ๋อมันต้องกด
หรือ add แต่วันนั้นละ
พี่เชิญผมเนี่ย
เอ้ยเราเราเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกับคุณเอ็ม
เป็นครับเป็นเป็น
ชื่ออะไรนะ
เออเป็นเพื่อนกับคุณเอ็ม
ในอ๋อนี่ไงทอมดีดีเลต
ทอม ทอมครูซ
เดี๋ยวนะครับ ผมอินสไว้ไปแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวผมรีเกมก่อน
โอเค ตอนแรกยังคิดอยู่เลยเอ๊ะทำไมน้องๆที่มาเล่นกับเราแล้วหายไปเลยวะหรือเรามันเล่นมัน เล่นกากเกินไปวะ <laughs> อะไรเงี้ย
ผมไปเล่นกับพวกพี่พี่แล้วก็ไม่นอนด้วย
อ๋อ เวลาใช่ไหมเวลา มาเล่นไม่สะดวก
ใช่ทำงาน ผมเล่นเกม มานานเกินไปพี่สองปีเนี่ยผมนอนทุกวันอะ ก็เลยต้องหาวันบางวันที่ต้องนอนเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ แบบจริงจังกับการนอนบ้าง
ใช่พี่ไฟเพราะว่า FiveM ผมมัน มันหยุดไม่ได้นะพี่ถ้าแบบมี story อย่างเงี้ยต้องเล่นกันตีสองอะไรแบบเนี้ยพี่แล้วตื่นเช้าไปทำงาน
อ๋อเหรอ
ใช่มันเป็น story ใช่ครับ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ่ะ
ไปเอ็ม
roleplay อะ ผมเล่นแก๊งนะพี่ ถ้าเกิดว่าเราออกไปอย่างเงี้ยเพื่อนก็โดนที่เติมมาก็คือว่าเพื่อนบางคนมันเติมเยอะอะไรแบบเนี้ย ถ้าโดนอุ้มเอ๋อแล้วของหายอย่างเงี้ย อาวุธหายก็ต้องไปดันใหม่ชิ้นหนึ่งมันก็แพง
เรียนเป็นหัวนะตอนเนี้ยจอยคุณเอ็มอยู่
แล้วเคยทำเซิร์ฟไหมเดี๋ยวผมโยน หัวให้ครับ ได้ทำเซิร์ฟไหม
เซิร์ฟ FiveM อะพี่ผมเคยลองทำแล้วไม่ไม่เกิด
ใช่ ไม่เกิดอ่ะ
มันต้องมันมีค่า
อ้าวผมหลุดว่ะ Have you left but
คนเติมมัน
retry
คนเติมกาชามันไม่พอพี่
อะไรได้ไม่
ต่อต่อ